วิบากกรรม วิบากกาม เมื่อตอนเป็นมนุษย์ มีใจหมกมุ่นในเรื่องกามคุณ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นคนเจ้าชู้ มีเมียหลายคน ถ้าเป็นหญิงก็มักมากในกาม เปลี่ยนผู้ชายไม่ซ้ำหน้า แม้มีครอบครัวแล้ว ก็ยังชอบเที่ยวกลางคืนตามแหล่งบันเทิง คลับ บาร์ และซ่องโสเภณี ฝ่ายหญิงก็ชอบคบชู้สู่ชายเป็นประจำ ทำให้เกิดการหึงหวง ถึงขั้นลงมือลงไม้ เกิดความร้าวฉานในครอบครัว ต่างฝ่ายต่างไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน สุขภาพกายและสุขภาพใจก็เสื่อมโทรม เป็นทางมาแห่งโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เช่น กามโรค โรคเอดส์ เป็นต้น บางครั้งถึงขนาดจ้างวานฆ่ากัน เช่น ภรรยาจ้างวานฆ่าสามีที่มีเมียน้อย หรือสามีฆ่าภรรยาที่นอกใจ จนกระทั่งเกิดปัญหาสังคม ครอบครัวเดือดร้อน ลูกขาดความอบอุ่น เห็นพ่อแม่เจ้าชู้ก็ทำตาม มีนิสัยเจ้าชู้และชอบความรุนแรง ชอบเที่ยวกลางคืน ติดเหล้าเมายา มีเพศสัมพันธ์ในวัยที่ไม่ควร เมื่อทำผิดพลาด ก็แก้ปัญหาโดยการทำแท้ง ทำให้เกิดปัญหาลูกโซ่เช่นนี้มากมาย ไม่รู้จักจบสิ้น คนเหล่านี้เนื่องจากผิดศีลข้อสามเป็นอาจิน เมื่อก่อนจะละโลก จึงเห็นกรรมนิมิตที่ตนทำเอาไว้ จึงมีคตินิมิตดำมืด ทำให้ไปเกิดในมหานรกขุมที่สาม จะไปโดนรุมถึงจากนายนิรยบาล และมิสนิรยบาล ลงโทษด้วยประการต่างๆตามกรรมหนักหรือเบา ยกตัวอย่างเช่น พวกที่มีกรรมเป็นชู้กับสามี หรือภรรยาของผู้อื่น ก็จะไปเกิดเป็นสัตว์นรก ถูกนายนิรยบาลจับตัวแล้วโยนลงไปในหลุมน้ำกามกรด ซึ่งร่างของสัตว์นรก ก็จะถูกน้ำกามกรดกัดกินละลาย จนตายในที่สุด เมื่อเกิดขึ้นมาใหม่ ก็ไปโดนนายนิรยบาล ใช้มีดอันคมกริบ เฉาะ ฉับ เชือดอุปกรณ์ทำความชั่ว ขาดแล้วขาดอีก แล้วกรรม ก็บันดาลให้อวัยวะงอกออกมาเป็นเพศผู้หญิง แล้วถูกนายนิรยบาลที่มีอวัยวะเพศใหญ่เป็นเหล็กร้อนบ้าง เป็นกระบองหนามร้อนบ้าง เป็นรูปร่างคล้ายมะเฟือง มีความคมเหมือนมีดทะลวงเข้าไป แล้วพ่นน้ำกามกรดเข้าไปในตัวจนละลาย แล้วก็เกิดใหม่ ก็ถูกกระบองที่มีรูปร่างคล้ายอวัยวะเพศทุบจนตาย เมื่อเกิดใหม่ ก็ถูกนายนิรยบาลรุมซ้อมตบตี แล้วเอาดาบมาคว้านในอวัยวะที่กลายเป็นเพศหญิงจนตาย เป็นต้น สุดจะพรรณนา เมื่อพ้นจากมหานรก ก็ไปเกิดในอุสธนรก ไปถูกทรมานในทะเลน้ำกามกรด โดยจะมีหนอนคล้ายตัวสเปิร์ม คอยไชแทงทั้งตัว ทุกทรมานมาก แล้วก็ไปโดนปลาที่มีลักษณะคล้ายอวัยวะเพศ คอยไล่งับ พอขึ้นบก ก็ถูกหมาที่มีหัวเป็นลักษณะคล้ายอวัยวะเพศชายบ้าง เพศหญิงบ้าง คอยไล่กัดเป็นต้น สุดพรรณนา บางพวกก็มีอุปกรณ์ในการทำความชั่ว ยาวยืดออกมา มีขนาดใหญ่และหนักเหมือนเหล็ก ทำให้สัตว์นรกต้องวิ่งถอยหลังลากอุปกรณ์อันหนักอึ้ง แล้วนายนิรยบาล ก็แปลงเป็นสุนัขเขี้ยวเหล็ก วิ่งไล่งับอุปกรณ์ของสัตว์นรก ได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานมาก พวกที่เป็นชู้กัน ฝ่ายชายก็จะมีอุปกรณ์ยาวออกมา แล้วนายนิรยบาล ก็จะจับฝ่ายหญิงมาเสียบติดกับอุปกรณ์ของฝ่ายชาย จากนั้น นายนิรยบาล ก็จะแปลงกายเป็นสุนัขนรกเขี้ยวเหล็ก คอยวิ่งไล่งับสัตว์นรกทั้งสองตน บางพวก ก็จะถูกนายนิรยบาลใช้เชือกผูกอุปกรณ์ไว้ด้านหนึ่ง แล้วนำเชือกอีกด้านหนึ่ง ผูกติดกับสุนัขนรก จากนั้น สุนัขนรกจะวิ่งลากร่างของสัตว์นรกไปอย่างรวดเร็ว สัตว์นรกได้รับความทุกข์ทรมานมาก เมื่อหมดกรรมจากอุสธนรก ก็จะวิ่งเข้าสู่ยมโลก โดยจะถูกเจ้าหน้าที่ยมโลกจับกุมตัว ลากเข้าสู่ยมโลก จากนั้น ก็นำตัวเข้าไปยังโรงพิพากษา ที่หน้าบัลลังก์ของพญายมราช จากนั้น ภาพวิบากกรรมที่ตนเคยทำไว้สมัยเป็นมนุษย์ มาปรากฏเป็นภาพฉายให้เห็น เพราะกรรมยังไม่หมด ก็จะถูกพิพากษาให้ไปรับทัณฑ์ทรมานในยมโลกต่ออีก คือต้องไปปีนต้นงิ้ว ที่มีหนามเหล็กร้อนแหลมคม มีทั้งหญิงและชาย ทุกข์ทรมานอีกยาวนาน เมื่อกรรมเบาบาง ก็จะไปเกิดเป็นเปรตที่คอยกินน้ำหนองที่ไหลออกมาจากอุปกรณ์ทำความชั่วของเปรตตนอื่น บางพวก ก็เป็นเปรตผู้หญิงที่มีอุปกรณ์เพศชายยืดยาวออกมาจากปากของสัตว์นรก หรือเป็นเปรตผู้ชาย ที่อุปกรณ์ทำความชั่วมีไฟลุกไหม้อยู่ตลอดเวลา เมื่อตอนเป็นมนุษย์ ชอบเสพสังวาสกับสัตว์ ก็จะไปเป็นอสุรกายที่มีลักษณะคล้ายสัตว์ที่เคยเสพสังวาส เช่น เป็นอสุรกายที่มีหัวเป็นสุนัข ปากและปีกเป็นเป็ด ขาเป็นไก่ และมีหนอนชอนชัยอุปกรณ์ในการทำความชั่วอยู่ตลอดเวลา เมื่อหมดกรรมจากเป็นเปรตอสุรกาย ก็มาต่อด้วยการเป็นสัตว์เดรัจฉาน ตั้งแต่สัตว์ชั้นต่ำ มาเกิดเป็นหนอนในส้วม เพราะชอบของคาวสกปรก มาเกิดเป็นสุนัข เพราะชอบสัมสอน มาเป็นลิง เพราะชอบไปหลอกลวงเขา มาเกิดเป็นลา เพราะทำให้คู่ครองของตนต้องแบกหน้าเกิดความละอาย มาเกิดเป็นวัว ควาย เพราะไปสวมเขา ลอบเป็นชู้กับภรรยาชาวบ้าน หมดกรรมจากสัตว์เดรัจฉาน ก็มาเกิดเป็นมนุษย์ประเภทต่างๆ ดังนี้ กระเทย คือผู้ชายที่อยากเป็นผู้หญิง เป็นพวกที่มีกรรมกาเมแรงที่สุด เนื่องจากกรรมที่ผิดศีลกาเมในหลายๆชาติ ทั้งที่ตอนเป็นผู้ชาย และตอนเป็นผู้หญิง มาส่งผลพร้อมๆกันในคราวเดียวกัน แต่กรรมที่ผิดศีลกาเม ในชาติที่เป็นผู้หญิง มีจำนวนชาติมากกว่า จึงทำให้เกิดแรงบันดาลใจ อยากจะเป็นผู้หญิงอย่างแรงกล้า ถ้าอยู่ในยุคที่ยังไม่ก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ก็จะแต่งตัวเป็นผู้หญิง แต่ถ้าอยู่ในยุคที่ก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ก็จะผ่าตัดแปลงเพศเป็นผู้หญิง เกย์ คือผู้ชายที่ไม่อยากเป็นผู้หญิง แต่ชอบผู้ชายด้วยกัน คือพวกผิดศีลข้อสาม มีกรรมกาเมในหลายๆชาติ มาส่งผลพร้อมๆกันในคราวเดียวกัน แต่กรรมในแต่ละชาติเป็นกรรมเบาบางลงมาแล้วในระดับเศษกรรม มารวมส่งผลพร้อมกัน ถ้าในอดีตชาติที่เกิดเป็นผู้หญิง ผิดศีลกาเม มีจำนวนมากกว่าตอนที่เกิดเป็นผู้ชาย ก็จะเป็นเกย์ควีน แต่ถ้าในอดีตชาติที่เกิดเป็นผู้หญิง ผิดศีลกาเมพอๆกันกับจำนวนชาติที่เกิดเป็นผู้ชาย แต่ค่อนไปทางผู้ชายมากกว่าหน่อยหนึ่ง ก็จะเป็นเกย์คิง แต่ถ้าชาติที่เกิดเป็นผู้ชาย ผิดศีลกาเมมากกว่าจำนวนชาติที่เกิดเป็นผู้หญิง ก็จะเป็นทอม ถ้าเศษกรรมกาเมตอนที่เป็นทั้งชายและเป็นหญิง มีน้ำหนักพอๆกัน แต่ค่อนไปทางหญิงมากกว่าหน่อยหนึ่ง ก็จะเป็นดี โสเภณี คือกรรมที่ผิดศีลกาเม ในชาติที่เป็นผู้ชายมาส่งผล และกรรมยังแรงอยู่ จากนั้นเมื่อวิบากกรรมจางลง ก็จะมาเกิดเป็นหญิงที่มีครอบครัว แต่ว่าได้สามีที่เจ้าชู้ เหมือนกับตนเองในสมัยที่เกิดเป็นผู้ชายเจ้าชู้ และถ้ามีกรรมกาเม บวกกับกรรมปาณาติบาต ก็จะทำให้เป็นมะเร็งมดลูก หรือมะเร็งเต้านมเป็นต้น จากนั้น มาเกิดเป็นผู้หญิงธรรมดาที่มีครอบครัว คือกรรมที่ผิดศีลกาเม ในชาติที่เป็นผู้ชายมาส่งผล แต่กรรมเบาบางลงมาแล้ว มาเกิดเป็นหญิงธรรมดาที่ไม่มีครอบครัว เพราะกรรมกาเมเบาบางลงมาอีก มาเกิดเป็นหญิงธรรมดา ที่ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ กรรมกาเมใกล้จะหมดแล้ว แต่ในระหว่างนี้ ถ้าเผลอไปทำผิดศีลข้อสามอีก ก็จะต้องวกกลับไปเข้าวงจรเดิมอีก ไม่รู้จักจบสิ้น ทุกข์ทรมานยาวนาน เมื่อเราทราบเช่นนี้แล้ว ก็ควรเร่งสั่งสมความดี ประพฤติพรหมจรรย์ ห่างให้ไกลจากวงจรของวิบากกาม ให้มันทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา จะได้พบความสุขที่แท้จริง และมีสุคติเป็นที่ไป และมีมรรคผลนิพพาน เป็นที่สุด